สามตัวเฮ้ยเฮ้ยยายายา
เฮ้ย
สามตัว
ยังมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ตรงหัวนี้น่าจะ เป็นสิบ
สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ ก็มากู้ไอ้โง่ครับผมนะครับ หลังจากที่เมื่อวาน ดักไว้นะครับ แล้วก็มาดูตอนเย็นได้ปลานิลหนึ่งตัวครับ อันนี้ก็อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ น้ำตอนนี้เริ่มลดลง กว่าเมื่อวานเยอะครับผมนะครับ ลดเยอะมาก วันนี้พรานเชษฐ์มาด้วยครับตื่นเร็วครับวันนี้ เหลือเชื่อเลยวันนี้พรานเชษฐ์ตื่นเร็วครับ <laughs> สงสัยจะทำการบ้าน นี่ฮะ น้ำลดครับผม ลดลดเยอะเลย
เมื่อวานสิบสองบาทวันนี้เหลือสิบบาทครับ
อืม น้ำลด เมื่อวานสิบสองครับ วันนี้เหลือสิบบาท โอเคเดี๋ยว
ระวังงูดีๆนะ
มาลื้อดูกันนะครับว่า จะหมานเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับ วันนี้น่าจะดัก ฝังลำคลองได้ลำห้วยได้นะ เมื่อวานน้ำแรงมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวส่งต่อให้พรานเชษฐ์ครับผม
ครับ ตอนนี้กำลัง จะกู้ไอ้โง่กัน ด้วยฝีมือพันเอก จะเป็นยังไงไปดูกันครับ รู้สึกว่าเต็ม
ยังไม่เห็นเลย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
โอ้มีปลาดุกครับเป็นว่าปลาดุก
โอ้โหดุกเนื้ออ่อนด้วยดุกนา
อ๋อดุกนาด้วยครับชัดเจน
โอ้ยปลาดุกนา
กี่ตัว
เห็นตัวเดียว ปลาดุกอู้สองตัว
เอามาแล้วครับแต้มที่สองดุกนา
ตัวดุกนาสามเจ็ด
สามเอา
สาม
ชัดเจนแล้วครับตอนนี้
สาม สามตัวเฮ้ยเฮ้ยยายายา
เฮ้ย
สามตัว
ยังมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ตรงหัวนี้น่าจะ เป็นสิบ
สามตัว เดี๋ยวนะ
ที่แน่ๆสามตัวครับปลาดุกนาเนื้ออ่อน
ดุกนาครับผมดุกเนื้ออ่อนนะ
โอ้โหเห็นตัวกันจะจะ อยู่ที่มือพันเอกครับ
มาดูกันนะโอ้ ดุกนา
โอ้ยซ็อกเกอร์ด้วย
กี่ตัววะเนี่ย โอ้
กี่ตัววะ
ตัวเนี่ย โอ้โห
ดุกนาล้วนๆครับโอ้โหสุดยอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับผม
อือหือ
ดุกนาล้วนๆเลย โอ้โห สุดยอดครับ
มาดูกันจะจะครับ
มาดูกันเลยครับผม
โอ้โหดุกนา
ดุกนาดุกเนื้ออ่อนนะครับ
นาล้วนๆ
หกตัวครับผม
จากธรรมชาติล้วนๆโอ้โห
โอ้โห
สีน่ากินจิบหาย
โหแหลมมากเลย หกตัว
โคตรคุ้มอะโคตรคุ้มอะ
คุ้มเลยครับรอบนี้นะ โอ้โหบักฮานี่ครับพี่น้อง
อ้าวมันมาอีกแล้วครับญาติพี่น้องญาติที่ไม่ได้ต้อนรับโอ้โห
ดูครับ ดูว่า ยาวมากครับผม โอ้โห โห นี่ฮะ ดุกนาครับผมทั้งหมดกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับผม
เฮ้ยรัดอะไรวะ
ดุกนาล้วนๆครับผม
รัดแขน
ดุกนาล้วนๆนะครับโอ้โหแล้วก็นี่ครับมาเพิ่มอีกหนึ่งครับผมนะครับปลิงนี่ตัวที่สองครับปลิงครับปลิงควายครับผมบักหาเอ้ยยาวเป็นคืบเลย โอ้โห บอกตามตรงนะครับที่นี่ปลิงเยอะครับผมถ้าใครกลัวนะครับอย่ามาครับผม นะครับ ดูกันต่อครับผมเนี่ย
แต้มแรก
แต้มที่หนึ่งครับ ปลาดุกนาครับผมดุกนาดุก อันนี้คือ น้ำที่น้ำท่วมนะครับแล้วก็มันก็ ขึ้นมาครับ ตามลำน้ำนะครับขึ้นมานะครับ
แต้มสองครับโอ้โหดูเนื้อครับดูเนื้อตัวครับ
เนี่ยแต้มที่สองครับ ดูเนื้อ
สุดยอด
อันนี้ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาใส่นะครับ <laughs> ไม่ได้เอามาใส่นะครับเป็นดุกธรรมชาติล้วนๆนะครับ ดูว่าดุกธรรมชาติล้วนๆนะครับ วิถีคนหากินแบบบ้านๆครับผมนะครับ โอ้โห นี่ครับบักโอ้ยปาดมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
เต็มตีนแล้วบ้า
นี่ครับ นี่ฮะมาอีกแล้วครับแต้มที่สามครับผมปลิงครับ ตายแล้วครับกู ปลิงครับแต้มที่สามครับตัวใหญ่มากครับตัวนี้โอ้โหใหญ่จริงๆอ่ะ ใหญ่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  นะครับ โอเคดูกันต่อครับผม โอ้โห เรามาดงปลิงกันเลยอะ ปลาก็เยอะปลิงก็เยอะครับ
อย่าสะบัดดิ
เดี๋ยวพรานเชษเก็บไปเรื่อยๆครับผมนะครับส่วนผมก็ดูปลิงไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ <laughs> ขอร้องละ อย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ดี ยิ่งช้ายิ่งเยอะครับผมปลิงนะฮะ เนี่ย การจับปลาดุกนะครับต้องจับอย่างระมัดระวังนะครับปลาดุกปลาดุกนานี้เงี้ยงมันจะ สั้นนะครับผม เงี้ยงจะสั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนี่เข้าไปนี่หนักเลยอะ เจ็บหนักครับ ต้องจับอย่างระมัดระวังครับผมนะครับ หกตัวผมทั้งหมดดุกนาล้วนเลย สุดยอดมากเลยครับ
สี่
นี่ครับแต้มที่สี่ครับ แต้มที่สี่ครับพี่น้องครับ พลัน
โอ้ยังสดสดทั้งเพเลย
พลันเชษก็นั่งไม่ไม่สนิทนะครับ <laughs> เพราะมันเป็นน้ำนะครับ ดูอะดูอะดูกันครับ สุดยอดเลย นี่แต้มที่ห้าครับผม
อ่า
สุดยอดสุดยอด แต้มที่ห้านะครับ อันนี้ต้อง แต้มที่หกกำลัง
อืม
แต้มที่หกครับผม
บล็อกเงียงครับสวยงาม
นี่ครับ แต้มที่หกครับผม ไซส์สวยครับผม แล้วก็มีไอ้ซ็อกเกอร์นะซ็อกเกอร์เราไม่เอาครับผม ซ็อกเกอร์นี้ไม่เอาครับ โอเคครับเดี๋ยวอันนี้สามสิบพวงนะครับได้ปลาดุกนาไปหกตัวครับผมไซส์สวยๆนะครับนะครับแล้วก็ปลิงกับอีกสี่ตัวห้าตัวนะครับที่เห็นนะครับที่โดนที่โดนเกาะนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูสิบพวงครับผมว่าจะได้ สักเท่าไหร่นะครับ นะครับไปดูสิบพวงครับผม มาดูอันนี้สิบพวงนะครับ สิบพวงครับผมมาดูกันครับผมว่า จะหมานหรือเปล่านะฮะสิบพวงครับ ตรงนี้ดีหน่อยครับผมน้ำเชี่ยวครับ น้ำไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ สิบพวงนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าอะ แหลมเลยอะ เดี๋ยวมาดูกันครับผมสิบพวงว่าจะหมานหรือเปล่านะฮะ
มาดูกันครับ
นี่ครับผมปลาบูฮะ ไซส์แขนครับผมนะครับ โอเคนะครับกินได้ครับ
ใสสวย
เดี๋ยว สำ
ต้มยำรวมมิตร
ต้มยำรวมมิตร
<laughs>
เดี๋ยวสำหรับเช้านี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนเย็นนะครับ พี เอ็ม ที่สามนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับรอบนี้ได้ไป ดุกเนื้ออ่อนห้าตัวครับผมนะครับแล้วก็หกตัวนะครับหกหกหกตัวแล้วก็ปลาบูหนึ่งตัวนะครับไซส์โอเคครับ
หกสี่หก เออ
ของชอบพลานเชษครับอันนี้ครับ
อืมหากินยาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดติดตามนะครับช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆ Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เยี่ยม สวัสดีครับ เจอกัน ยังสดสดทุกตัวเลย
ดุกนาล้วนๆดู แกงกัวใบราร้อยเลยพี่น้องเออสุดยอดเลยกัวใบรากับโอม สุดยอดเลยเนี่ยแกงกัวใส่ใบราลูกนา ลูกธรรมชาติเลยเนี่ย